สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำตุ๊กตาเล่าเรื่องนะคะ อุปกรณ์ก็คือ ขวดนมที่กินหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีกรรไกรแล้วก็มีกาวแล้วก็มีรูปภาพค่ะ วิธีทำนะคะก็จะเริ่มจากตัดกล่องนมให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะมาตั้งเอากาวนะคะกาวแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นกาวแบบนี้ต้องทำแบบนี้กันนะคะ แล้วค่อยเอาไปแปะค่ะ เอช เอช แล้วก็หัวด้วยนะคะ เอช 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 โอเคค่ะแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปแปะหัวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้แบบค่ะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะได้มาเป็นตุ๊กตาเล่าเรื่องนะคะ ค่ะ ข้างหลังก็จะได้แบบนี้ค่ะ จะเอาเป็นรูปหมี รูปปลา รูปอะไรก็ได้นะคะ แต่เนี่ยเอาเป็นรูปกระต่าย